สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพาหนีแมวไปที่ Amethyst Hotel Pattaya กันค่ะ เขาบอกกันว่าที่นี่หรูหราสวยแล้วก็โดดเด่นเหมือนอัญมณีสีม่วงใจกลางเมืองพัทยาเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะเช็คอินเสร็จก็ต้อนรับเป็น welcome drink ชื่นใจมากเลยค่ะสำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณ ทริป ดอท คอม ค่ะ ที่มีกิจกรรมดีๆให้เราได้ร่วมสนุกและได้มาพักฟรีแบบนี้ค่ะ และของรางวัลที่ได้ก็คือ Amethyst Junior Exclusive Room ค่ะ ห้องนี้เองใหญ่มากๆ เตียงใหญ่นุ่ม สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องเนี่ยพรีเมียมทุกรายการ ดีไซน์สวยทันสมัยแบ่งเป็นสัดส่วนได้ชัดเจน ในส่วนของห้องน้ำนั้นกว้างขวางสุดเลยค่ะ มีของให้ใช้ครบแล้วนะคะ ตั้งแต่แปรงสีฟันยันที่โกนหนวดมาแต่ตัวได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีอ่างจากุซซี่ห้องน้ำห้องอาบน้ำแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจน ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะเป็นแบรนด์ของ Amethyst พรีเมียมสุดๆ มีมินิบาร์รวมถึงเตารีดให้ด้วยค่ะ ถูกใจมาก แถมที่รีดผ้าด้วย นอกจากนั้นนะคะยังมีระเบียงริมห้องให้สูดอากาศด้วยค่ะ เริ่มหิวแล้วก็ไปห้องอาหารกันค่ะ ห้องอาหารที่นี่นะคะ เปิดตั้งแต่เวลา หกโมงจนถึง สามทุ่มค่ะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายเลย แล้วแถมยังหรูหราถ่ายรูปออกมาสวยมากๆ วันนี้นะคะเราสั่งเป็นเซตพิซซ่า Lover ราคาเซตละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาไม่แรงด้วยค่ะ พิซซ่านะคะสามารถเลือกหน้าได้ สปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็มีปีกไก่ทอดบาร์บีคิว บอกเลยว่าหนีแมวเที่ยว love เวอร์เวอร์เลยค่ะ อร่อยมากๆอิ่มแล้วก็ขึ้นมาที่นี่เลยค่ะ
ด้วย
จุดเช็คอินหรือ signature ของที่นี่ เป็นโดมใสนะคะ ตกแต่งสวยงามถ่ายรูปออกมาสวยเวอร์เวอร์พร้อมสาดน้ำวิวเมืองพัทยา
พร้อม
สามร้อยหกสิบ องศากันไปเลย คือมันดีมากๆ อากาศดีวิวดี ถ่ายรูปก็ออกมาดีด้วยค่ะ ยังไงนะคะ เข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ที่เพจหนีแมวเที่ยว Travel and My Life ได้ค่ะ เล่นน้ำเสร็จแล้วเรามา relax กันต่อที่อ่างจากุซี่เลย มีลูกเล่นด้วยแสงสีนะคะ ถ่ายรูปสวยมากๆเลย แช่น้ำอุ่นๆ ตีฟองเพลินๆ relax มากๆค่ะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ อาหารเช้านะคะ ให้ทานได้ตั้งแต่ หกโมงจนถึง สิบเอ็ดโมง เอาใจคนนอนตื่นสายกันเลยทีเดียว อาหารอร่อยมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ แล้วก่อนกลับนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปซื้อเครื่องดื่มที่ Black Diamond Coffee ค่ะ เป็นคาเฟ่ของที่นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่ไม่เข้าพักก็สามารถมาทานกันได้ค่ะ รวมถึงห้องอาหารด้วย มีทั้งเมนูกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นน้ำผลไม้บอกเลยว่าสดอร่อยมากๆเลย สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากเพจหนีแมวเที่ยว Travel and My Life นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาพักที่ Amethyst Hotel Pattaya นะคะ บอกเลยว่าไม่มาถือว่าพลาดมากค่ะ